สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมารีวิวขาแขวนกันนะครับผม นี่เลยอยู่ตรงนี้แล้วเรียบร้อยนะครับผมอยู่ในกล่องในเซ็ตนะครับผมมีกระเป๋าให้นะตัวนี้เป็นขาแขวนไซส์ใหญ่นะครับผมสามารถรูดซิปออกมาได้แบบนี้เลย นะครับตัวขาแขวนเนี่ย เล็กแค่นี้เองนะครับผมเล็กแค่นี้เองยาวประมาณ50เซนนะครับผมความยาวแล้วก็ขาแขวนตัวนี้นะครับเวลามันกางออกมาเนี่ยนะมันจะสูงอยู่ที่90เซนแล้วก็ความกว้างเนี่ยจะอยู่ที่97เซนนะครับผมแล้วก็มีตัวห้อยนะครับผมเป็นตัวห้อย S เนาะมาให้อยู่ที่6ตัว1 2 3 4 5 6 6ตัวอ่ะขออนุญาตนะครับ วางกระเป๋าลงก่อนนะวางกระเป๋าลงก่อน เก็บนี่ทิ้ง <laughs> อ่ะวางกระเป๋าลงก่อนครับ ขั้นตอนแรกนะครับวิธีการกางนะครับมันจะมีตัว ตีนตุ๊กแกอยู่เราแกะตัวตีนตุ๊กแกออกมา แบบนี้ นะครับผมถอดออกมาแล้วจากนั้นครับ กางออกมาได้เลยแบบนี้ นะครับ แบบนี้ มันจะมีบางโซนที่มันกางเองอัตโนมัตินะเราก็จะ ช่วยมันนะครับผมจะเห็นได้เลยว่าจากเล็กๆนะครับผมมันกลายเป็นใหญ่ทันทีเลยแบบนี้ เฟี้ยวๆนะ สักครู่ นะครับผมก็ช่วยมันกางหน่อยโอเคกางออกมาแล้ว เป็นทรงนี้ กล้องเห็นไหม ชัดเลยไหม นะครับกางออกมาแล้วเป็นทรงนี้นะครับตีนตุ๊กแกเก็บไว้ก่อนนะครับ จากนั้น อันนี้มีอยู่6ตัว ตัวนี้มีอยู่6ตัวด้วยกันนะครับผมแล้วก็เอา6ตัวนี้มา ล็อกเลยนะครับผมมันเป็นพลาสติกนะครับผม โอเคแล้วก็ล็อกไปเรื่อยๆ นะครับมีทั้งหมดอยู่6ตัวด้วยกันความสูงอยู่ที่90เซนแล้วก็ความกว้างอยู่ตรงนี้นะครับผมอยู่ที่ประมาณ97เซนความหนานะครับ เอาเฉพาะฐานนะ อยู่ที่ประมาณ45เซนนะครับผมโอเคเดี๋ยวมา test กันนะครับผมตัวนี้ไม่ได้แจ้งมาว่าโหลดหนักได้เท่าไหร่นะครับผมแต่ว่าเดี๋ยวเรามา test กันว่ามันทำได้ประมาณเท่าไหร่เนาะ โอเคอย่างแรกก่อนเลยเอาของเบาๆก่อน moka pot กับพวก กาแฟ something นะครับเพราะว่าเวลาเราใช้เนี่ยเราก็คงห้อยอะไรประมาณนี้ครับมันไม่ได้หนักอยู่แล้วฮะ อ่ะมีอะไรอีก มีเขียงอ่ะ มีแก้วอีกสักอันนะ แบบนี้ นะครับเขียง เนี่ยมันห้อยอะไรแบบนี้ที่จริงเนี่ยไอ้พวกนี้มันช่วยได้เยอะมากเลยนะเพราะว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ย ถ้าไม่มีที่ห้อยพวกนี้นะครับของเนี่ยมันก็จะวางอยู่ตามโต๊ะแล้วมันก็จะเต็มโต๊ะอันนี้คือ ส่วนตัวเลยนะครับผมโอเคแล้วก็มาลองของหนักหน่อยอันนี้ตะเกียงเจ้าพายุนะครับอันนี้หนักประมาณสัก 4-5 โลได้มั้ง นะครับผมยังไม่เคยชั่งน้ำหนักแต่ก็ลองเทสดู โอเค ประมาณนี้นะครับผมใส่ได้อะไรประมาณนี้นะครับ มีอะไรให้ใส่อีกไหม นะครับมีแก้วอีกใบหนึ่งนะครับ วางอยู่นี้พอดี โอเค ก็อย่างเงี้ยครับ เต็มที่กับชีวิตจริง ๆ เลย โอ้ก็สวยอยู่นะครับผมอยู่ที่ประมาณเกือบเกือบ10 โลได้นะฮะโดยรวมทั้งหมดนะ ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน นะครับผมแล้วก็ตัวขาเนี่ยตรงนี้ก็จะมีรูห้อยนะ ตรงนี้ก็สามารถห้อยของได้อีกนะครับผมมันมีรู นะเดี๋ยวทำ insert ให้ดูตรงนี้นะครับผมก็อาจจะห้อยอะไรก็ได้ ที่จริงตัวนี้นะครับผมมันจะมีฟังก์ชันเสริม มันจะมีของหลายหลายแบรนด์เลยนะครับผมอย่างของชายทิปนะครับผมก็จะเป็นแบบ ขาล็อกตรงนี้นะครับผมก็เป็นที่แขวนเพิ่มอีก หรือว่าจะเป็นพวกผ้านะครับผมผ้าทรงสามเหลี่ยม ก็แล้วแต่แบรนด์จะออกแบบนะครับผมของ K2 น่าจะเคย ผมเคยเห็นมันผ่านอยู่ของ K2 น่าจะมีนะครับผมก็สวยงามนะครับผมพวกไซส์พวกนี้มันเป็นมาตรฐานอยู่แล้ว เราสามารถเอาของแบรนด์นู้นแบรนด์นี้มาจับกันได้นะครับผมแต่ว่าต้องดูด้วยดีๆด้วยนะ แต่ว่าส่วนใหญ่มันจะเป็นมาตรฐานกันอยู่แล้ว โอเค วันนี้เราก็จบกันเพียงแค่นี้ครับผมก็เป็นการรีวิวขาตั้งไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับผมก็ test ให้เต็มระบบแบบนี้เลยนะครับผมไว้เจอกันรอบหน้าเดี๋ยวจะมีอะไรมารีวิวอีกครับผมฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับผมเจอกัน